ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม พระถังซัมจั๋งนะครับนะเด้งดึงดังปะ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 เฮ้อนะครับนะเดี๋ยวจะเบ็ดเดี๋ยวพอดีว่าคลิปที่แล้วก็เห็นแล้วนะครับนะวันนี้วันอังคารนะครับนะ โอ้โหเบ็ดแบบว่าสวยอ่ะซื้อ200เกมกิเลนนะครับแตกนะครับถ้าใครอยากดูเนี่ยครับนะ อยู่คลิปที่แล้วนะครับเปิดไปดูช่องเลยครับนะใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ผมเนี่ยฝากกดให้ผมด้วยนะครับนะ นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับสำหรับซึนหงอคงนะครับไม่ใช่ซึนหงอคงหรอกแบบว่า พระถังซัมจั๋งนั่นแหละนะทุกคนเคยดูอยู่นะ นะครับ อุ้ยเข้าหรือเปล่า bet 40 bet เท่าไหร่เนี่ย bet 200นะ bet 200กู bet 200โอ้อีกครั้งหนึ่งเพื่อนโอ้ไม่หมุนให้กู มันต้องติดกันไงความหมายพระถังซัมจั๋งมาโอ้โหเฮียสวยอยู่ เนี่ยดูดี bet 200เลยเพื่อน เฮ้ยหน้าจอยหน้าเข้าใกล้แล้วตอนนี้นะ โอ้โห <coughs> ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe นะครับเหมือนเดิมนะครับนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ทุน 10K เราจะแตกหรือเปล่าแล้วมาลุ้นกันดูนะครับนะ ถ้าร่างทองเนี่ยโอ้โหร่างทองกระจายเลยเมื่อกี้น้ำลายนะครับนะร่างทองเมื่อกี้เข้านะครับ นะ บอกเลยว่าเต็มแผงเต็มกำลังนะครับแล้ว bet 200อย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับนะโอ้ยมาเถอะเพื่อนกูขอละ นะ มานะมานะขอ โอ้เฮ้ย รีสปินไม่มี โอ้เสียดายมาทุกคน bet 200นะครับ มันจะเข้าไม่เข้าวะ โอ้โหสวยมากสวยมากเมื่อกี้สวยแบบถ้าเข้าไปเนี่ย bet ทีเดียวรู้เรื่องนะผมไม่ได้เปิดเทอร์โบเลยครับนะหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะใจเย็นลงนะครับนะโอ้โหแต่ตัดภาพไปเมื่อกี้แม่งไม่ใช่เลยนะ200นะเพื่อนนะ200นะอย่าเล่นลิ้นก็พอนะเพื่อนนะ โอ้โหเรามาลุ้นกันด้วยกันนะครับนะว่าภาคจะรอดหรือเปล่านะสำหรับทุน 10K นี้นะครับนะ bet 210 บาทนะครับถ้าเปิดเทอร์โบมาเนี่ยผมน่าจะหมดแล้วแหละไปรวดเร็วนะครับนะ เทอร์โบเนี่ยมันยังแบบได้ความยาวแบบ ได้แบบ ได้ลุ้นหน่อยนะครับนะเวลามันหมุนลงแบบฟืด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 นี่เวลามันจะเด้งลงนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน โอ้เต็มแผงเต็มกระดานดอกนี้เท่าไหร่200โอ้โหมังกี้คิงน่าจะแพงมากๆเลยเนี่ยโอ้โห 6-7 พันแล้วเพื่อนโอ้7,070 บาท แค่นี้ได้เลยนะครับทุกคนนะใครที่บวกแบบนี้นะครับเลิกได้เลยนะครับนะอย่าเสี่ยมต่อนะครับนะเอาเงินไปเล่นต่อก็ได้นะครับแต่ว่าถอนเงินเยอะๆออกก่อนนะครับนะเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคนะครับนะ มา โอเค โอ้โหเพื่อน ไหลๆให้หน่อยไหลๆให้หน่อย ส่งละเนี่ย50หมุนรอบ ยังไม่เข้าเลยว่ะเพื่อนต้องสู้ดิวะ ทุกคนสำหรับใครที่ท้อนะครับนั้นต้องสู้นะครับผมนะต้องสู้มันนะครับนะ ไปเดี๋ยวพี่จ๋องเพิ่มอีก30 บาทเพิ่มอัตราในการแตกนะครับนะปรับเบ็ดนะครับเทคนิคการปรับเบ็ดนะครับมา ผมจะไม่พูดเลยแล้วนะ ผมแบบว่าขอให้มันเข้าก็พอนะ ไปดิ มาต้องโดนกูแน่แหละมา โอ้โห เอาอีกกูหน่อยเพื่อนขอละ โอ้ กระ เอ้ย มาว่า210 บาท240มาดิเฮียมา ไป ต่อไปต่อ ขอไว้รัวขอไว้รัว ไว้แล้วมา3ตัวนะไว้แล้วมาทีละ3นะมาทีละ3ทีละ4เลยเพื่อนนะ มันก็จะหมุนไปบวกไปเรื่อยๆนะ มาดิสั่งซ้ำจัง ไป ติดทองไปอีกนะ ดึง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 โอ้อีกทีเดียวอีกเพื่อนอีกทีเดียวไปต่อนะอีกทีเดียวไปต่อนะอีกทีอีกหมุนหนึ่งไปบวก2สวยครับเพื่อนสวยจังหวะนี้นะ บวกอัตราในการหมุนไปอีก2นะครับมา แล้วดูทองเคไปอีกโอ้ดูดอกแค่นี้ 3,900 แล้วมึงรอดูนะเต็มแผงเต็มกระดานนะทุกคนโอ้ชิงกันแบบนี้ โอ้ ขาดแถว4แถวเดียว นะ บอกเลยวายไปไหนว่าวายไปเที่ยวหรือเปล่าโอ้เกมนี้กว่าจะเบ็ดเข้าเลยนะครับยากมากเลยนะครับนะ ตอนนี้กำไร 7,000 แล้วมา กำไรแบบว่า 6-7 พันนะครับ กำไร 6-7 พันนะครับนะครับมาดิ โอ้โหเพื่อนขอวายอีกอันนึง ขอวายอีกอันนึงโอ้โหดูดีเหลือแบบตัวเดียวนะเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับนะมาลุ้นกันว่ามันจะเต็มแผงเต็มกระดานหรือเปล่าดูดิโอ้โหสวยมาก โอ้ เหลือ300 3,000 300ก็มาเอ้า โอ้โหเหลืออีกตัวเดียวเพื่อนขอวายมาอีก2อันเพื่อนขอละรวยๆนะเพื่อนนะ ดูดีดูดอกแบบโอ้โหมันยังไม่ big win big win อะไรนะมันจะแบบ ใครโทรมาว่าแป๊บนึงอย่าโทรกลับนะครับโอ้โหสวยเท่าไหร่ 2,000 โอ้วาย2ตัวนะเพื่อนนะสวยเลยนะ โอ้โหมันบวกสวยอยู่นะครับนะ บวกสวยอยู่นะครับ ดูดีไม่มาแล้วโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนผู้ชาย bet 200เข้าแต่ไม่มีแบบช็อต big win เลยครับแตกแต่นอกแบบว่าทีละ 4-5,000 อย่างเงี้ย 3,000 2,000 1,000 โอ้โห 19K นะครับวันนี้นะ สำหรับบวกมันสวยอยู่นะครับบวกต้นทุนที่ 10,000 นะครับนะ บวก 18,000 นะครับทุกคนนะ สวยอยู่นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับนะเหมือนเดิมนะครับ มาขอแบบปัดอะไรนะคำว่า ปัดเศษหน่อยแล้วกันนะใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับนะ โอเคมา เดี๋ยวปัดเศษหน่อย อีกกี่บาทเนี่ยโอ๊ย อย่าเล่นเล่น เอานะเว้ยกูเอานะเว้ยช่วงนี้เอาหมดนะเฮ้ย นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับมา สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ